พาปุณปุณมาดู ไดโนเสาร์ ชอบไหมลูก ไอตัวข้างหลังหนูนี่คือตัวอะไรคะ ชื่อว่าอะไร
ติ๊ปี
ฮะ ตัวข้างหลังที่ฟันแหลมๆนะลูก
ติ๊ปี ติ๊ปีติ๊
นี่ ตัวข้างหลังฟันแหลมๆนะลูก
อินโดไมนัสเล็ก
ตัวอะไรนะฮันนี่นี่บอกแม่ก่อน พันอะไร
คล้ายๆทีเล็ก
พันอะไร
ทีเล็ก
ทีเล็ก
น่าจะเจอที่อินโด กิ้งก่า
นี่อะไรนี่อะไร
เฮ้ยมองหลับตาด้วย
อันนี้พันธุ์อะไรรู้ไหม ไดโลโฟซอรัสลูก หนูว่าไดโนเสาร์พันธุ์นี้มันกินเนื้อหรือกินพืช ดูป่ะ ดูสิ ดูสิ กินเนื้อกินพืช กินเนื้อเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร ไปไป
อยู่คำรามคุณแล้ว วีลอซีแรปเตอร์
วีโร วีโรซีแรปเตอร์
อันนี้เป็นตัวจับการเคลื่อนไหวถ้าเราไม่เข้ามาใกล้มันก็จะไม่เคลื่อนไหว
ปนวีโลซีแรปเตอร์อันนี้ กินเนื้อหรือกินพืชลูก
ไปดูตัวนู้นตัวนู้นขยับได้ไหม
อันไหน
ฟันแหลมด้วยแดงด้วยปะ
เออ ใคร
ฟันมันแดงมากเลย จับหัวได้ด้วย แบคีโอซอรัส
แบคิโอซอรัสเป็นจิ๊ตีนะ
เสีย
กินพืชหรือกินสัตว์ลูก กินอะไรนะ
ให้มันกินแม่ไปเลย
กินพืช กินพืช
ร้อนใช่ไหม
มา บ้านกัน
ร้อนอ่ะดูดิ ร้อนอ่ะ